ลงมา
ปอกมากกว่านี้ได้ปอกหลายกว่านี้ได้
บ้านนี่เขาว่า
น้ำยางมันหลายบุ บ่เห็นเนื้อ
นี่นะครับพี่น้องหมากยางครับ จิ้มจิ้มหลายๆนะครับ เดี๋ยวให้ให้น้ำลายให้น้ำลายแตกก่อน น้ำลายกระจิตแตกก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจิ้มมา อืม มันผสมมันหวาน เวลามาถือมาถือเกลือหน่อยๆมันสิแซ่บไหมครับกินเปลือกมันเลยนะครับแต่ว่าต้องเซตดีๆกันนี่ครับ สุดยอดครับพี่น้องแซ่บแซ่บ หากินอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้ที่เขาเขาเกิดเนี่ยมันสิเป็นนาแหล่งเลยนะครับนาแหล่งครับอืมเอาดีครับ สุดยอดสุดยอด ได้แต่บีบอกนิดหน่อยครับแบบนี้บีบอกบีบอกด้วย ด้วย นี่ครับ
กูมาแล้วกูเฮ็ดแล้วพอแล้ว
อืม นี่ครับขันมันสิหวานเนี่ยเปลือกมันสีใช่อย่างเปลือกมันเหี่ยวแน่หน่อยเนาะมันก็สีหวานนี่ครับแบบ กินเปลือกกันเลยครับ
ให้พวกเข้าหน้าแม่
เออ สุดยอดครับ มาลองลองลอง
เขากินรวดเดียวสองขวดเลย
นี่ครับหน่วยใหญ่
เมื่อนั้นลูก
หน่วยใหญ่
เบิ่งโอ้ย
เริ่มเปลือกอีกครับ นี่
เสียใจด้วยนะที่ไม่ได้เอาชุดนะชุดมาเปลี่ยน
เอาชุดว่ายน้ำมาครับแว่นตาดำน้ำ
แค่เอาชุดมาเปลี่ยนอดเล่นนะ
สุดยอดเลยครับแซ่บแซ่บ อืม